จากกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทั้งช่องเกตูพารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เจตูกะสิเว้าเรื่องความฝันให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก่อนที่สิฟังมาชมบรรยากาศกลางทงไฮ่ทงนาน้ำกันพี่น้องโอ้ยเขากำลังเหลืองพี่น้องแล้วเบิ่งเนี่ยเขากำลังเหลืองกำลังงามกำลังสิได้เกี่ยวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าได้ยินข่าวว่าทางอุดรเกี่ยวเขากันแล้วว่าซั่นว่าพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะออนผู้เพิ่นมีไฮ่มีนาค่ะ เป็นตาสะออนผู้เพิ่นมีไฮ่มีนาเนาะพี่น้องเนาะจ้าป๊าดอันนี้เทิงป่าผักขั้นจองพี่น้องปื๊ดเป็นตาอยากได้ไปปลูกแท้ผักขั้นจองก็งามเพราะผักขั้นจองบัดที่นี่แล้วอันนี้เขาก็งามคักโพดนี่ จนว่าล่มจนบ่บ่หมองนี้คือสิบ่ได้หมากได้ห่วงดอกเบิ่งทรงมันเขามันจนว่าล่มนะอู้นหมองพุ่นมันหมองมันสิได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วข่อยก็สิเว้าสู่ฟังข่อยฝันข่อยฝันคืนวานนี่ข่อยก็ฝันเมื่อคืนก่อนนี่ข่อยก็ฝันเมื่อคืนนี่ข่อยก็ฝันข่อยฝันล่างหัวเลขพี่น้องฝันล่างหัวเลขโอ้ยข่อยก็บ่อยากย่างลงไปเนาะหมอกกำลังหลายพี่น้องเอ้ยอ่ะแต่ว่าตอนนี้คือพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ย่างเว้าเรื่องความฝันนำกลางทงไฮ่ทงนาชมบรรยากาศใจเย็นๆมันจังสิบ่ได้เบื่อได้เซ็งเนาะพี่น้องเนาะจ้ะฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเพิ่นมีมีมีคนมาหา มีผู้เฒ่ามาหาเพิ่นบอกว่าอีนางว่าซั่นว่าแม่อยากกินข้าวกับกล้วยพะนะว่าแหมพี่น้องเอาอยากกินกล้วยเจ้าก็หากินตัวละแม่เจ้าสิมาบอกข่อยเฮ็ดอีหยังกล้วยก็บ่อึดบ่อยากว่ะบอกเพิ่นน่ะ ไปเว้ากับเพิ่นว่าแม่อยากกินข้าวกับกล้วยว่าซั่นว่าให้สิได้กินข้าวกับกล้วยว่ะส่วนเอาตั้งแต่ข้าวกับน้ำตาลให้เพิ่นกินหลายให้เพิ่นฉันหลายเพิ่นก็สิอยากข้าวกับกล้วยคือว่าหั่นตัวเบิ่งทรงบัดนี้มารอบนี้ล้มปูลาดฟาดเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเกี่ยวได้บัดทีนี้รถก็เกี่ยวบ่ได้ดินี่แนวนี่ฉันนี่ล้มปูลาดฟาดเลยบัดนี้พี่น้อง อีกจักอันอาทิตย์หนึ่งนี่ก็สิกรอบหมดแล้วนี่เบิ่งทรงนี่จักหน่อยก็ได้เกี่ยวแล้วนี่อีกจักสี่ห้ามื้อก็ได้เกี่ยวแล้วนี่จ้ะตอนนี้กำลังพ่อพ่อเมาเมานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะหาลังหม่องหาลังหม่องก็เขียวหาลังหม่องก็เหลืองแล้วบัดนี้มาเบิ่งฟังทางนี้บัดนี้ฟังทางนี้เพิ่นหว่านที่คักโพด ทางพูนเหมือนมันหน้า มีแต่ธงงามๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ โอ้ยเขาอ่อนซ่อนเด้เนาะ ข้าวกับกล้วยแม่อยากกินข้าวกับกล้วยอ่าคำว่าข้าวกับกล้วยเนาะพี่น้องเนาะกล้วยกับเก้า ข้าวกับหนึ่งอ่าถ้าเฮาตีเด้ แม่อยากกินข้าวกับกล้วยอืมนี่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 คือเจตู่ตีเด้อพี่น้องสิตีวางใดก็บ่จักแต่ว่า เจตู่ว่า <coughs> กล้วยกับเก้าข้าวกับหนึ่งอืม หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งอืม ถ้าตีเอาแม่นี่ แม่นี่แม่นี่ก็น้ำสี่เนาะเก้าหนึ่งสี่ หรือว่าสี่หนึ่งเก้า ตีเอาน้ำของเพิ่นไปค่ะพี่น้องค่ะจ้า เจตูก็จักสิว่าจังใดเนาะคันฝันปุ๊บคันบ่เว้าสู่ฟังฮะเทีย เลขออกมาเก้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งเก้ากลับภายในสามตัวนี่เฮ็ดจังใดหรือว่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าจังซี่แหม หรือว่ามันสิมาห้าน้อยบ่ คือจังใดซั่นเด้กับเขารายวันบ่คือจังใดคือฝันย่ำๆแต่ซั่นเด้ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เจตู่ขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนลงหานสะก่อนเนาะค่ะเนาะ